The Parent Wellness และ Rehabilitation Center เป็นศูนย์ที่ให้การดูแลผู้ป่วยในระยะยาว เป็นศูนย์สำหรับผู้สูงอายุ เป็นศูนย์ที่ให้การพักฟื้นของผู้ป่วยหลังผ่าตัด ผู้ป่วยที่มีภาวะหลอดเลือดสมองอุดตัน เราให้การดูแลด้วยบุคลากรหลายสาขา มีแพทย์มีพยาบาล
ตอนเช้าทำอะไรจ๊ะ
และมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ พร้อมด้วยเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัย ตลอดจนดูแลด้วยความเอาใจใส่และความอบอุ่น เปรียบเสมือนการดูแลที่บ้าน เราตั้งใจที่จะดูแลผู้ป่วยเปรียบเสมือนญาติสนิทมิตรสหาย และให้การดูแลด้วยความอบอุ่นจริงใจเอาใจใส่ตลอด สำหรับสถานที่ในการดูแล เรามีสถานที่ที่ได้รับการออกแบบให้เหมาะกับ Universal Design สำหรับบริการผู้สูงอายุทุกเพศทุกวัย และสิ่งแวดล้อมที่มีความสะดวกสบายสะอาด ที่นี่เรามีสถานที่ที่ได้รับการออกแบบให้เหมาะสมในการดูแลผู้สูงอายุและผู้พักฟื้นในทุกสาขา เราให้บริการด้วยอาหารที่จัดเตรียมโดยนักโภชนาการและนักกำหนดอาหาร เรามีบริการพักฟื้น มีกายภาพบำบัดด้วยนักกายภาพบำบัด และมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย The Parent Wellness และ Rehabilitation Center เรามีสหคลินิกที่ให้บริการโดยแพทย์เชี่ยวชาญหลายสาขา รวมถึงมีพยาบาลวิชาชีพ ตลอดจนแพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน รวมถึงการให้การดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมน ออกซิเจน เรื่องของการให้วิตามิน รวมถึงการให้ cell therapy ต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้ทุกท่านที่มารับบริการมีสุขภาพแข็งแรงจากทั้งร่างกายและจิตใจ